อันดับที่สอง เสือสมิง ตำนานแห่งผีอาคมที่ครึ่งเสือครึ่งคน บางตำนานว่าคือเสือที่กินคนมากจนได้วิญญาณผี บางตำนานว่าเป็นคนที่เรียนเวทมนต์จนกลายร่างเป็นเสือได้ เสือสมิงมีพลังอาคมสูงและดุร้ายอย่างยิ่ง มันสามารถล่อลวงคนให้เห็นภาพหลอน หรือได้ยินเสียงเรียกของคนรู้จัก ก่อนจะหลงป่าไปถูกขย่ำตาย เรื่องเล่าของพรานหลายคนกล่าวตรงกันว่าก่อนออกป่าต้องมีตะกรุดเสือสมิง หรือมีของขลังติดตัวไว้เสมอ เพราะหากเผชิญหน้ากับมัน โดยไม่มีของดีไว้คุ้มครอง จะไม่มีวันกลับออกมาได้
สวัสดีพี่ๆที่เห็นคลิปนี้นะครับ ช่วยเอื้อมมือไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ ตอนนี้ผมตกงานออกมานั่งทำ YouTube อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนะครับ สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้พี่ๆได้ดูทุกวันเลยนะครับ กับ สิบ อันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ